เท่าไหร่คะหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลแปดสิบบาทครับ
อ๋อถูกมากพาไปหาทุเรียนได้ไหมคะ
ซื้อทุเรียน
อ่าสองโล ฮ่าฮ่าฮ่าทุเรียนปลาจะมีมาถึงแล้ว หนูจะพาไปได้ยังไงอ่ะกินทุเรียน พาไปหาทุเรียนได้ไหมคะ
ซื้อทุเรียน
อ่า รถกระบะ รถกระบะเอ่อขายทุเรียน
รถกระบะขายทุเรียน
อ่ะใช่ใช่ใช่รู้จักอยู่ไหนไหมคะ ไม่รู้ฮะ
มันมีเยอะอ่ะ
ไม่มีเยอะฮะ
เออเนี่ย เดี๋ยวพาไปลาดพร้าว
ลาดพร้าว
เออ
อ่ะหนูจะลาดพร้าวมาที่นี่
เหรอ
อ่า
เดี๋ยว รถกระบะถูก
ใช่
เหรอ
รถกระบะถูกขายทุเรียน
ขายทุเรียนถูกเหรอ
ใช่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 ไม่รู้มั้งรู้อ่ะ รถกระบะขายทุเรียนหนึ่งร้อยหนึ่งกิโล
หนึ่งร้อยประมาณร้อยสามสิบ
เก้า ใช่
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เก้าสิบ
เก้าสิบเหรอมีเหรอเก้าสิบอ่ะ
อืม มี มีมีแต่มีมา อ่าซื้อเยอะกินเยอะเยอะ
นี่นี่ทุเรียนนี่เก้าสิบ
โอ้
แต่มันยังไม่ขาย
อ่ะยังไม่ขาย
เออนู่นโลแปดสิบ
ขายอ่ะใช่ใช่ใช่ดีดีดี对对对ว้าว
นี่แปดสิบ
ขอบคุณค่ะ ทุเรียนหาแล้วโลกระบา แปดสิบบาทหนึ่งกิโลจริงเหรอ จริงเหรอ
แปดสิบบาทอืม
ทุกคนคิดว่าวันนี้หนูจะกินทุเรียนกี่ลูกคะ อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเคอ่ะ เท่าไหร่คะหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลแปดสิบบาทครับ
อ๋อถูกมากอร่อย吗
อร่อยครับอร่อยไม่อร่อยไม่คิดตังค์
จริง อ๋อ
เอาหนึ่งไว้เพิ่น
หนึ่งลูกหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งลูกหนึ่ง
หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
โอเคครับ
ยูทูบเบอร์
นี่อร่อย
เอาใหญ่
เอาใหญ่พวกเอาน้อย
โอ้ อันนี้
เยี่ยหวานไหม
หวานครับเดี๋ยวให้ชิม
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบสี่บาท
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อย
ถูกมาก
ถูกมากเลย เอาเนื้อเพิ่นเบิ่งได้เพิ่นทายลูก
พี่ครับ
สองร้อยยี่สิบค่ะค่ะ
พี่ครับ สุดยอดมาก
ว้า อ่ะได้ได้
พี่ครับ
โอ้งามมาเลยสวยมาก
ว้า อ่ะได้ได้ได้
สองร้อยยี่สิบ
ใช่ไหม
ครับผมขอบคุณครับ
คณะโอเค
เอาอีก สองร้อย
สองร้อยอ่ะอ่ะเอาอีก
เอาอีก
อ่ะใช่ อ่ะอ่ะ
ว้าว
ว้าวทำไมทำไมถูกไหมอ่ะ
ผมขึ้นมาเยอะครับ
อ๋อ
ผมขึ้นมาเยอะมันผมต้องรีบขาย
ผม ผมขึ้นมาเยอะ
มาเยอะครับเป็นตัน
อ๋อ อ๋อ
ครับขึ้นมาเป็นตัน
อ๋อ
สองร้อย
อันนี้สามโลหนึ่ง
สามโลหนึ่งอันนี้สองร้อยสี่สิบ
อ๋ออ๋อได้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 
สี่ร้อยสี่สิบ
อ่ะโอเคโอเคสองลูกทุเรียนสี่ร้อยสี่สิบถูกมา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 
นี่ครับ
ว้าวได้สวยมากขอบคุณค่ะ Hi โอ้พระเจ้า ใหญ่มาก อู้อู้ไม่มีอู้มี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 ว้าวกิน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 ว้าวว้าว เอฟ ซี กินก่อนอันนี้สูงมากใช่ไหมอืมอืม泰国的榴莲太好吃了หนึ่งลูกกินหมดแล้วสองลูกฮ่าฮ่าสูงมากมากโอ้ใหญ่มากใหญ่มากโอ้ my god oh my god อันนี้ใหญ่มากอืมชอบอันนี้ข้างนอกอันนี้แข็งแข็งข้างในสุกใช่อันนี้อร่อยนี่สูงมากมากอืมมีกินทุเรียนแล้วมึงยังกินสองลูกทุเรียนเยอะๆมากว้าแต่ว่าสบายมาก <laughs>